สวัสดีครับผม นักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม เมื่อนี้ก็ที่มา พาเฮ็ดครืนครับผม เขาต่อไก่เป็น เขาหาซื้อไก่หาไก่เขาเลี้ยงไก่ได้แต่ว่าเขาต้องเฮ็ดครืนนำได้เด้อครับผม ครืนนี่คืออาวุธ สำคัญเลยเด้อครับผมสำหรับการต่อไก่เนาะ เปิดประตูไปได้ครับผม แดดมันส่องครับผม อันดับแรกนะครับผม ต้องพับเอ็นนะครับผมเอ็นผมใส่เป็นเบอร์70ครับผม เบอร์70เป็นครืนทางนะครับผม เราต่อไปเป็นเราต้องเฮ็ดครืนนำเป็นครับผมเพราะว่าครืนชุดหนึ่งซื้อเขาก็หลายบาทแล้วครับผม ครับผม เอาใช้เสื้อสีดำแล้วครับผมมันเลยไปเห็นครับเชือกมันดำครับ พับเข้ามาครับผม มันเป็นบ่วงครับผม เอาเชือก ครับผมสอดเข้าไปในบ่วงครับผม ดึงมาเลยครับผมยาวๆเลย ให้มันออกมาประมาณนี้นะครับผม เอาเส้นข้างนี้ครับผมพัน ไปข้างหน้าครับผม 1 2 3 4 5 6 7รอบนะครับผม ครับผมเบิ่งทันบ่ผมลืมบอกว่างั้นเนี่ย เอาพันครบ7รอบแล้วก็ เอาสวนทางครับผมแย่เข้าไปหู้คือเก่าครับผม แย่สวนทางกันครับตัวแรกครับผม มันจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับผม ลูดเข้าไปครับผม ให้แน่นที่สุด มันก็ที่ได้ลักษณะนี้นะครับ นี่เลยผมที่ต่อไว้ก็ที่ประมาณนี้นะครับ ต่อสายหนาไว้เงาๆเล็กน้อยครับผม เพื่อบางคนก็ มีไก่ต่อมีหยังครับผมแต่ว่าได้ซื้อขึ้นใส่นะครับผม นี่ที่ประมาณนี้แหละครับ บ่วงคืนผมเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวที่ผ้าตีเกลียวครับผม ตัดตรงนี้ออกด้วยครับผม ที่มันโผล่มาตัดให้มันเป็นมุม แหลมๆจังหน่อยครับ เวลา ห่วงเข้ามามันยังบ่สะดุดครับ ขออนุญาตใส่เท้าใส่นี่ด้วยครับผมมันต้องเฮ็ดแบบนี้นะ พันไปครับผม เดี๋ยวก็จะเฮ็ดไว้แจกครับผมแจก FC ครับผมให้ผู้ติดตามครบ1,000 คนเนาะ นี่ครับผม มันก็จะเป็นเกลียวเดียวกันนะครับผม ที่ว่าผมต่อเรียบร้อยนะครับผมตีเกลียวเรียบร้อยนะครับ เกลียวงามเลยครับผมเป็นผมบ่ใส่ PE นะครับผมผมบ่ค่อยมักได้ PE นะครับผม PE มันที่เป็นจังได๋ในความรู้สึกผมคิดว่าในการกระชากในการพันต้นไม้แล้วมันบ่สู้ไนลอนนะครับผม ไนลอนเหนียวครับผมพันต้นไม้พันไปลงไปครับผมบ่มีขาด แต่ PE นี่ขาดครับผมเวลามันพันไม้หรือมันบาดนิดเดียวมันก็ขาดนะครับผม เดี๋ยวลอกอะ ใช้ห่วงแล้วก็พันลักแล้วก็ใช้สายตีนขึ้นนะครับผม นี่ครับ เอาแจกผู้ติดตามครับผม เดี๋ยวมีเกมมาเล่นกันนะครับผมว่าได้ครบ1,000 คนแล้วผมไปหา จับฉลาก มาผู้ใดที่ได้ คืนนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์กันได้ครับผม คืนค่ายนี้มาแน่นอนครับผม ที่ผมเฮ็ดไว้ปีที่แล้วก็เขามาขอไปเบิดครับผมเพราะว่าผมบ่มีไก่เล่นนะครับ ผมก็ให้เขาไปเบิดปีนี้เพิ่งมาเฮ็ดครับ นี่ก็อย่าลืมติดตามนะครับผมนักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม ขอบคุณครับ นี่แหละครับผม คืนนักล่าถิ่นคอนสารครับผมเฮ็ดเองครับ เราต่อไก่เป็นเราต้องเฮ็ดคืนเป็นครับผมมันยังบ่ได้ซื้อเขาครับ เห็นเขาขายนะครับผมตาม YouTube ตามยังครับผม15 ลัก17 ลัก300กว่าบาท350 บาทครับผม นี่ผมก็ลงทุนไปประมาณ300กว่าแล้วล่ะแต่ว่าน่าจะได้หลายลักนะครับผม ค่าลักนี่100 บาทครับผม เอามาตัดแล้วได้100 ลักครับผมยาว20 เซนเนาะ นี่ครับผมเป็นลวดเชื่อมแก๊สครับผมลวดแดง ซื้อมาเส้นละ5 บาทครับผมซื้อมา20 เส้น ส่วนเอ็นนี่ก็ เป็นเบอร์70ครับผมอันนี้เป็นครืนทางครับผมผมนับเบิ่งแล้ว ซื้อมากก็ม้วนหนึ่งก็ได้ตัดเดี๋ยวได้68เซนครับผมผมก็เฮ็ดเพิ่นนี่แหละ ผมจะเฮ็ดเป็นชุด21 21 13 13ครับผม ครืนผมให้มันลงคีย์นะครับผมอันนี้ก็เฮ็ด30ครับผม ตอนแรกว่าสิเอา29แหละ เปลี่ยนใจครับผม ก็ที่เหลือขึ้นพันลักตัวนี้ครับผม พันลักโตขึ้นทาง อันนี้บวงจากนิ้วผมเฮ็ดไป ประมาณนี้เลยครับ ผมเทียบไฟแช็กให้เบิ่งครับผม นี่ครับ นี่เป็นคลื่นตีครับผมคลื่นตี นักล่าถิ่นคอนสารครับผม ค่ายเก่าก็ คืนค่ายเตะเมียนะครับผม นี่ก็ลักยาว20เส้นครับผม ยาว8นิ้วครับ หลักยาว8นิ้ว นี่ก็ ยาว8นิ้วกันนะผมแต่ว่า บวงที่เฮ็ดประมาณ4นิ้วหรือ 4.5 นิ้วครับผม ประมาณ4นิ้วครึ่ง เป็นครืนทางครับผม เฮ็ดต่อไก่เป็นต้องเฮ็ดครืนเองเป็นครับผม ปีหนึ่งปีหนึ่งซื้อเขาหลายบาทครับผมแต่ละชุด โอเคครับ นี่นะครับผม เอ็นผมมันเป็นสีฟ้านะครับผมกับข้าวครับผมกับข้าวแลงครับผม ปิ้งปลาตะเพียนนะครับผม เอ็นผมมันเป็นสีฟ้านะครับพี่น้อง ผมก็สิย้อมครับผม นี่ผมไปพันรักเรียบร้อยแล้วนะผมก็สิมาย้อมที่หลังครับ น้ำนี่เป็นน้ำด่างทับทิมนะครับผม ผมที่ย้อมน้ำด่างทับทิมนะครับ ผมที่ย้อมแต่เย็นนะครับผมบ่ให้มันถือเชือกต่อปลายนะครับ เชือกต่อปลายคือเป็นอย่างที่เปราะบางมากครับผมมันถือน้ำทับทิมนี่ เคยผ่านมาแล้วครับผมคืนขาดครับมันกัดครับผมกัดแห้ง ก็ที่ย้อมแต่เย็นนะครับผม ส่วนเชือกปลายผมก็ที่เอาขึ้นไว้เทิงๆทันทีนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็สาธิตให้เบิ่งก่อนครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อมขึ้นครับ นี่เป็นน้ำด่างทับทิมนะครับพี่น้องครับ สีม่วงๆครับผม เดี๋ยวเอ็นห้องก็จะเป็นออกที่เขียวขี้มาออกที่ดำๆครับผม พยายามอย่าให้มันถึงข้อครับผม ข้อต่อครับผมพอผมต่อสายไปก่อนย้อมนะตามจริงเขาต้องย้อมก่อนต่อนะครับผมแต่ผมใจร้อนครับผม จะไปแก้มือให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเนาะ ต่อก่อนนี่ครับผมผมไปซื้อด้ายดำครับปกติผมก็จะย้อมครับผม ผมที่ย้อมเชือกนี่ผมที่ใช้สีครับผมนี่ไปซื้อด้ายย้อมเป็นม้วนนะครับผม นี่ด้ายที่ผมไปซื้อมาเนาะครับเนาะ เป็นแบบม้วนนะครับ ปกติผมจะย้อมบางทีครับผมเป็นด้ายเป็นแบบด้ายสานแหธรรมดานะครับ สีขาว เอามาย้อมครับผมผมย้อมแบบง่ายๆเนาะไม่ต้องย้อมด่างทับทิมครับผมแต่ก่อนผมก็ย้อมด่างทับทิมแบบว่า เอาไปต่อสายหนาขึ้นแล้วมันขาด ถ้าด่างทับทิมมันกัดครับผม สายมันยุ่ย ผมก็เลยดัดแปลงใหม่เอาไปย้อมสีน้ำมันครับผมเป็นสีโอ๊กเนาะสีไม้โอ๊ก สีผสมทินเนอร์ย้อมเลยครับผมจุ่มลงไปแป๊บเดียวติดครับผมมาตากให้แห้ง ถือเป็นการใช้ได้ครับผู้ใดมักเฮ็ดลายก็ มัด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 ไว้ครับผมมักสีใดก็ย้อมเอาครับผมเป็นลายเนาะ ผมย้อมให้มันดำหมดเลยครับผม แข็งดีครับผม คันผมมีแหผมก็สิเอานี่ละย้อมครับผม ผมสิย้อมสีเลยบ่ย้อมดอก บักโกครับผมมันหายาก แข็งดีครับผมได้ มาตรฐานครับผม นี่นะเป็นด้ายเบอร์18ครับผมผมเอามาไว้ใส่เฮ็ดสานชิงกระต่ายครับผมสานบ่สำเร็จหรอกครับ สายหาอยู่หากินเนาะ ตรงนี้ที่มันย้อมมาติดนี่ มันเป็นอีพ็อกซี่ครับผมตรงข้างล่าง ติดอีพ็อกซี่ครับติดกาวมันติดสีก้นถังครับผมไปผสมในถังเก่าเนาะ มันก็จะเป็นลายการไปน้อยตัวครับผมเป็นลายพรางเนาะ ยังไงก็อย่าลืมครับผมนักล่าถิ่นคอนสารเนาะเฮ็ดอุปกรณ์ใช้เองครับผม มารีวิวให้เบิ่งครับผมมาสอนเฮ็ด มาพาเฮ็ดบ่ได้ว่าสอนหรอกผมก็ บ่เป็นคนชำนาญการปานใดครับผม กับครืนค่ายเตเมียเนาะผู้ใดติดตาม Facebook อยู่ก็น่าสิรู้ครับผม กับครืนค่ายเตเมียเนาะ อันนี้เพิ่งมาลงใน YouTube ครับผมผมบ่ค่อยได้ลง YouTube หรอกผมก็ย้านผมก็ระแวงคือกันแต่ก่อน มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็นแบบสายอนุรักษ์ต่อเชิงอนุรักษ์มาก่อนผมสายกินเนาะบอกกันง่ายๆว่าสายกินกินทุกอย่างครับผม ทุกมื้อนี้ก็มาเป็นสายอนุรักษ์ครับผมเฮ็ดลง YouTube ก็ เฮ็ดแบบสายอนุรักษ์ บ่ได้ผมก็บ่ซีเรียส นี่แหละครับ เอาสีไม้โอ๊กครับผมสีทาประตูบ้านครับผม ผสมทินเนอร์ย้อมเลยนะครับ แข็งดีครับผมพันง่ายพันหลักพันง่าย สายตีนขึ้นกับใช้เชือกแบบนี้ก็ได้ครับผมหาเบอร์ใหญ่กว่านี้จักหน่อยมาย้อม สีน้ำมัน อันนี้ผมสายต่อหน้าครับผมเป็นเบอร์12นะครับ เขาเขียนไว้เบอร์12แต่ผมมารู้สึกว่ามันหน่อยนะ ประมาณเบอร์9ผมคิดว่านะ สายตัวนี้อันนี้นะที่ประมาณ12มันเขียนว่า18โอเคครับผม นักล่าถิ่นคอนสารนะครับ